สวัสดีค่ะแม่ปูสะใภ้ฝรั่งเศสชนบทจ้า แม่ปูไปเก็บหน่อยแหน่หลังบ้านมานะคะเพื่อนๆจ๋าเมื่อกี้นี้เนาะ เก็บมาได้ส่วนหนึ่งทยอยเก็บนะคะเพื่อนๆจ๋า เห็น background ข้างหลังคือแม่ปูอยู่บ้านนอกค่ะเพื่อนๆจ๋าอยู่ที่เมืองไทยเนาะอยู่บ้านต่างจังหวัดจ้ะ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นที่แม่ปูลงคลิปไปเกี่ยวกับการทำงานนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าหลังจากนั้นแม่ปูก็หายไปเลยไม่ลงคลิปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแล้ว จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณ3เดือนนะคะเกือบ3เดือนเนาะ เหตุผลที่แม่ปูไม่ลงคลิปเดี๋ยวแม่ปูจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะยังไงก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ปูด้วยนะคะ เหตุผลแรกที่แม่ปูไม่ลงคลิปเลยนะคะเหตุผลที่1คือตอนนั้นแม่ปูทำงานเนาะ ก็ มีพนักงานด้วยกัน4คนค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วมีเพื่อนคนไทยคนหนึ่งอ่ะไปผ่ามือเนาะ ทีนี้ผ่ามือเนื่องจากเขา ไม่สบายเนาะข้อมือเคล็ด ทีนี้เหลือกัน3คนแม่ปูก็ทำงานช่วงบ่ายใช่ไหมคะทีนี้พอคนช่วงเช้าขาดแม่ปูก็มาทำช่วงเช้าสายๆด้วยนะคะแทนเพื่อนสรุปก็คือแม่ปูทำ2หน้าที่ค่ะช่วงเช้าด้วยแล้วก็งานของตัวเองช่วงบ่ายด้วยจ้ะ แม่ปูก็เลยเปลี่ยนเวลาเข้างานมาเป็น 9:30 นบางครั้งก็ 10:30 นนะคะเพื่อนๆจ๋า สรุปคือแม่ปูไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลยเนาะ เพราะว่าช่วงเช้าก็ ก่อน 8 โมงก็อาบน้ำแต่งตัวให้ลูกแล้วก็ไปส่งลูกที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะคะแล้วกลับมาบ้านก็คือ ปกติแม่ปูจะทำอาหารให้คุณสามีกับลูกเนาะไว้ตอนเที่ยงกับตอนเย็นนะคะแต่ทีนี้แม่ปูไม่มีเวลาแม่ปูก็เลย ไม่ได้ทำอาหารก็คือกลับมาจากส่งลูกก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานเลยนะคะนี่คือเหตุผลแรกที่แม่ปูไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะก็คือเข้างานแทนเพื่อนเนาะ เหตุผลที่2หลังจากที่แม่ปูทำงานไปที่คลิปสุดท้ายที่แม่ปูโพสต์ลงอ่ะเพราะว่า แม่ปูรู้แล้วล่ะว่าแม่ปูคงจะได้ออกจากงานแน่แท้แล้วนะคะแม่ปูก็เลยตัดสินใจลงคลิปนั้นนะคะคลิปการทำงานนะคะ เนื่องจากว่าทำไมถึงออกจากงานคะเพื่อนๆจ๋า แม่ปูพูดแบบเร็วๆนะคะไม่อยากให้คลิปยาวเนาะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ก็คือ แม่ปูอ่ะ พี่สาวโทรไปบอกว่าพ่อของแม่ปูที่อยู่ที่เนี่ยค่ะบ้านที่เมืองไทยนะคะแกไม่สบายกระทันหันนะจ๊ะเป็นเส้นเลือดในสมองตีบค่ะก็คือร่างกายไม่ทำงานไปข้างหนึ่งแรกๆก็คือลิ้นแข็งพูดไม่ค่อยได้ค่ะแล้วก็ ข้างขวาคือทั้งขาทั้งแขนทำงานไม่ได้เลยแม่ปูก็ค่อนข้างจะ ไหนจะงานยุ่งด้วย แล้วก็ซีเรียสด้วยอยากกลับบ้านด้วยนะคะ ก็เลยแบบ แม่ปูไม่ออกคลิปดีกว่า เหตุผลที่ 3 ก็คือ แม่ปูน่ะเรียนใบขับขี่นะคะ เรียนใบขับขี่ที่ฝรั่งเศสอยู่นะคะ แล้วทีนี้ยังไม่ผ่านเนาะยังไม่มีโอกาสได้สอบ แม่ปูก็เลยรอที่จะสอบใบขับขี่สักครั้งหนึ่งดูว่าจะผ่านไหมนะคะ ก็คือใบขับขี่ก็มีความสำคัญมากนะคะ ในการใช้ชีวิตที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แม่ปูก็ พ่อก็ไม่สบายประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนะคะ กว่าแม่ปูจะได้กลับเนาะแม่ปูก็รอสอบใบขับขี่ ซึ่ง ก็ไม่กี่อาทิตย์นะคะเพื่อนจะรอสอบใบขับขี่2รอให้เพื่อนคนที่เราทำงานแทนเขานะคะกลับคืนมาแม่ปูไม่อยากทิ้งให้เพื่อน2คนนั้นอยู่2คน เพราะว่าขนาดอยู่3คนก็คือ ปั่นกันน่าดูเลยนะคะคือช่วยเหลือกันปั่นงานให้ทันนะคะเพื่อนๆจ๋า นั่นแหละค่ะคือเหตุผลเนาะหลังจากที่แม่ปูมีโอกาสได้สอบใบขับขี่แล้วนะคะแม่ปูก็ลองสอบดู ก่อนที่จะลงมาหาพ่อนะคะแม่ปูบอกกับพี่สาวว่า ขอลองสอบดูสักครั้งหนึ่งทีนี้แม่ปูก็มีโอกาสได้สอบค่ะครั้งแรกเนาะก็เลยลองไปสอบดูค่ะสอบขับรถค่ะครั้งแรกปรากฏว่าไม่ผ่านค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่เป็นไรโล่งใจละถึงไม่ผ่านก็ดีกว่ายังไม่ได้สอบเนาะเพื่อนๆจ๋า ก็เลยลองสอบดูแล้วไม่ผ่าน ทีนี้แม่ปูก็ตัดสินใจเลยว่า อ่ะเพื่อนกลับเริ่มจะกลับมาทำงานได้แล้ว2ก็คือใบขับขี่ลองสอบครั้งแรกแล้วไม่เป็นไรไม่ผ่าน3ก็คือเราต้องลาออกจากงานแล้วล่ะไปดูแลพ่อ ตอนแรกแม่ปูไม่อยากออกจากงานค่ะด้วยความที่ว่า งานก็สำคัญพ่อก็สำคัญเนาะเราอยู่เมืองนอกเราไม่ได้ร่ำรวยอะไรเนาะงานก็มีส่วนสำคัญมากๆแต่ด้วยความที่ว่าแม่ปูคิดว่าพ่อกับแม่ของแม่ปูแก่แล้วนะคะ แก่มากแล้วนะคะก็เลยอ่ะ งานเอาไว้ก่อนที่หลังก็แล้วกันแม่ปูก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานซึ่งถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะคะคนเคยทำงานเนาะแต่เพื่อแลกกับ ชีวิตที่เหลืออยู่ของพ่อกับแม่นะแม่ปูก็เลยเลือกที่จะ ลงมาดูแลท่านนะคะแม่ปูก็ซื้อตั๋วลงมา4เดือนค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วแม่ปูก็ตัดสินใจลาออกจากงานเลยจ้ะ นี่คือเหตุผลที่ว่าแม่ปูทำไมไม่ลงคลิปนะจ๊ะหลังจากนั้นแม่ปูก็เดินทางกลับมาที่เมืองไทยค่ะจนถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลา2เดือนค่ะเพื่อนๆจ๋า สรุปก็คือแม่ปู ไม่ได้ลงคลิปก็ประมาณ3เดือนแต่แม่ปูลงมาอยู่เมืองไทยนี้ได้2เดือนแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเล่าสู่กันฟังค่ะเดี๋ยวแม่ปูจะมาเล่าต่อนะคะว่าหลังจากที่ลงมาเมืองไทยแล้วนะเป็นยังไงบ้างยังไงก็ฝากเพื่อนๆรับชมรับฟังกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ปูด้วยนะคะ เดี๋ยวคอนเทนต์ต่อๆไปก็จะเป็นอะไรที่ซอฟต์ลงค่ะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้ออกจะแนวซีเรียสกับว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องชีวิตนะคะเพื่อนๆจ๋าทุกคนมีขึ้นมีลงมี สุขมีทุกข์มีเศร้าเนาะไม่เป็นไรแม่ปูทำใจได้ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ดูคอนเทนต์ที่แบบว่าเรื่องส่วนตัวเศร้าๆไปซะก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่ปูจะมาเล่าให้ฟังเนาะหลังจากที่ลงมาอยู่เมืองไทยแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมค่ะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ